ขอสามคำค่ะ
เร็วมาก ๆ ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
แรงจริงค่ะ แรงต้นดี นิ่มขึ้น ขับง่ายขึ้น
รถขับลื่นค่ะ สบาย
เหยียบติดตีนเลย เออเหยียบดี
แรงครับแรงนิ่ม <laughs> นิ่มมากเลย
พูดถึงตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ มีความพิเศษยังไงครับ เปิดตัวครั้งแรกบนโลกใบนี้เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ตัวเครื่องยนต์ชื่อเต็มชื่ออะไรฮะที่เปิดตัวตัวนี้
จ้ะ
รุ่นรถนะคะ Isuzu สองจุดสอง Ddi Max Force ค่ะ
ครับ
จับมือฉันไว้
แนะนำนิดนึงฮะจะให้กำลังใจคนโสดยังไงดี
อ๋อ เราต้องพยายามต่อไปครับ
พยายามต่อไป
สโลแกนวันนี้มาในธีมเร็วแรงประหยัดนะครับ ของ Isuzu ประชากิจครับ